แต่ละเดือนในจีนควรไปเที่ยวที่ไหนบ้าง และนี่คือ 12 ที่เที่ยวที่ควรไปในแต่ละเดือน เดือนมกราคม ที่เมืองฮาร์บิน โดยทุกปีที่นี่จะมีการจัดเทศกาลหิมะและน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งเดือนมกราคมเป็นช่วงที่สวยที่สุด เดือนกุมภาพันธ์ที่เกาะไหหนาน ถ้าอยากคลายความหนาวในช่วงเดือนนี้ แนะนำที่นี่เลย คุณสามารถสัมผัสแดดอุ่นๆ และชายหาดอันสวยงามได้ที่นี่ เดือนมีนาคม ล่องใต้สู่เจียงหนาน ล่องเรือชมบรรยากาศ สัมผัสเสน่ห์ของหมู่บ้านแห่งน้ำได้ที่นี่ เดือนเมษายน ที่กุ้ยหลิน ล่องแพไม้ไผ่ เสพบรรยากาศวิวทิวทัศน์ ชมความสวยงามของธรรมชาติที่งดงามและเงียบสงบ เดือนพฤษภาคม ที่ยูหนาน ชมทะเลสาบเอ๋อไห่ ทะเลสาบอันสวยงาม และวิวสุดอลังการ สามารถขี่จักรยานหรือล่องเรือชมวิวทิวทัศน์ที่นี่ได้ เดือนมิถุนายน ที่จางเจียเจี้ย ดินแดนแห่งหุบเขา ธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ อุทยานแห่งชาติที่เปรียบเสมือนโอโซนโลก คุณสามารถสูดอากาศบริสุทธิ์ได้ที่นี่เลย เดือนกรกฎาคม ที่ชิงไห่ ในช่วงฤดูร้อน ทะเลสาบชิงไห่จะใสและสวยงามมาก ท้องฟ้าสีฟ้าสดใสและเมฆขาว เหมือนคุณหลุดเข้าไปในดินแดนแห่งความฝัน เดือนสิงหาคม ที่อันซื่อ มณฑลหูเป่ย ชมหุบเขาใหญ่ผิงซาน หุบเขาอันเขียวขจีแห่งกุ้ยโจว พักในห้องกระจกริมหน้าผา เสพบรรยากาศธรรมชาติอันเงียบสงบและเย็นสบาย เดือนกันยายน ที่ซินเจียง ลิ้มลองไวน์และผลไม้อันหวานฉ่ำ กินเนื้อวัวและเนื้อแกะอร่อยๆได้ที่นี่ ซึ่งเดือนกันยายนคือช่วงเวลาที่สวยที่สุดของซินเจียง เดือนตุลาคม ที่ตุนหวง เช็คอินที่มรดกโลกถ้ำมั่วเกาแห่งตุนหวง เดินเล่นในเนินทรายหมิงซา พร้อมรับลมเย็นๆของเดือนตุลาคม ที่นี่คือกลิ่นไอแห่งตะวันตกของจีน เดือนพฤศจิกายน ที่จิ่วเจ้ยโกว ในเดือนที่ที่อื่นกำลังร่วงโรย ที่จิ่วเจ้ยโกวยังคงสวยราวกับดินแดนสวรรค์ เดือนธันวาคม ที่ภูเขาฉางไป คนที่ได้เห็นทะเลสาบสวรรค์บนภูเขาที่นี่ คือคนที่โชคดีสุดๆ เพราะมันสวยราวกับสวรรค์จริงๆ